ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ ต้นขนุนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บขนุนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ลูกเยอะแยะมากเลยนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เลยพาท่านผู้ชมดู ลูกขนุนนะครับเยอะแยะเลยครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขนุนลูกใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปีนต้นขนุนไปเก็บนะครับ มาฝั่งนี้กันนะครับ นี่เลย โอ้ โอ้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  เฮ้ย ลูกนี้ก็สวยนะครับ โอ้ยลูกนี้ โอ้โหเก็บลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้ออกลูกแปลกๆเฮ้ยเก็บ เฮ้ยเฮ้ยอู้ได้แล้ว ช่วยรับหน่อยแล้ว อุ้ย นี่นี่ นี่ได้แล้วได้แล้ว อุ้ย ขนุนลูกนี้ออกลูกเป็นลูกทุเรียน อุ้ยไปแกะกันดีกว่า ไปไปไป โอ้เก็บมาแล้วท่านผู้ชม อันนี้มันกลายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม เนี่ยกลายพันธุ์เป็นลูกอะไรเนี่ยคล้ายๆลูกทุเรียนเลย เดี๋ยวเรามาแกะกัน อ่ะ แกะดูสิแกะดูสิ เอาแกะพนักงาน
แกหลุด
โอมเพียง โอ้ แกะออกมาแล้วครับ
แม่น้ำ
อือหือ โอ้ วันนี้เราก็ได้นะครับไหนหันมายิ้มหน่อยสิ เออเอาไปกินได้แล้ว
นี่
โอ้อันนี้ก็พูใหญ่มากเลย อือหือ
โอ้
แกะอีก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 
ทุเรียน
แกะอีกแกะอีก อืมทำไมมันออกลูกเป็นทุเรียนนะ ดีจังเลย
ไม่บอก
เออ
หลายพันเนาะ
ว้าว ว้าวผู้ใหญ่มากเลย กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับ โอ้นี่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 
น่ะน่ะน่ะมันนี่นะพ่อเด้อไอ้กระเบียก็
อันนี้ก็ผู้ใหญ่อันนี้ก็ผู้ใหญ่ นี่อันนี้เดี๋ยวมาชิมกันนะครับท่านผู้ชม
นี่อันใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ
ไหนไหนชิมดูสิอร่อยไหม ไหนไหนทำหน้าคนกินขนุนเนี่ยอ้ำโห
ขนุนเหรอขนุนกลายพันธุ
โอ้ทุเรียนทุเรียน์
นี่ทานี้
อ่ากินไป
ดูของหนู
เดี๋ยวจะถ่ายให้เด้อ
นี่ นี่นี่นี่คนละคู่ใหญ่เลย
ขนุนอะไรเนี่ยฮะ
ขนุน
ขนุนอะไรฮะ
ขนุนกลายพันธุ์เนี่ยถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บอีกครับมันจะมีลูก มันมันกลายพันธุ์นะครับบางลูกนะครับ
นี่มันไททันแล้วไหม
ไหนทำท่ากินทุเรียน ทำท่ากินทุเรียน <laughs> นี่ครับเรามากินทุเรียนกันนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม
ไหนไปเก็บอีกซิอยากได้ลูกแบบนี้อีกอ่ะ
อืมอยากได้ลูกใหญ่ๆนี่นะครับ เนี่ยติดต่อได้เลยครับ ลูกใหญ่มากเลย เต็มต้นเลย